โอ้ วิววิวหลบได้พอตู้เด้อโอ้ยตำดากได้ ฟูซี่นี่นี่ภาษาไทยเลยเนี่ย Hello you
Thank you, thank you.
โอเค โอเค you beautiful เออ you beautiful What's your name?
My name is Chang.
ช่างกินให้เบิ่งเนี่ยนี่กินให้เบิ่ง อึบนี่ฮะตักขึ้นมาเนี่ยเคยเล่า โอ้โห โอ้เย่ ฮะ no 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 โอ้ good good
Đẹp đẹp.
good
Tạp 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 tạp.
ตับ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 โอ้ no
เอ้ยบอยอัน
อุ้ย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  no no อุ้ยโอ้ โอ้ โอ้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  beautiful girl hello
แท็กซี่เรื่องรถไฟฟ้ามาลุ่มจีบก็พี่น้องครับ
เอาละครับเปลี่ยนมา เอาอยู่ทะเลเอาวนเอา
เออ บอกว่าต้องการเอาขี่ไก่เล็กน้อย
ไก่ ฮิวว้าวว้าวเย่ ฮะ no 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 good good
Đẹp đẹp.
good
Tạp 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 tạp.
โดโดตับตับ
ตับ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 โอ้ no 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 ตับตับ
Massage tạp tạp.
โอ้ how much ตับตับ
ตับตับ มัทตับตับโอ้ย
Tạp tạp.
ตับตับ
Đẹp đẹp. Năm trăm năm
two one two three
ช่วย ช่วยไป
trăm năm.
โอ้ห้า
ตีหมอ
Ờ ờ.
ช่วยไปตีหมอแล้วบ่
โอ้
บ่ไปตีหมอ
ตับตับ
Tạp tạp.
ตับตับนี่
โน โนตับตับโนตับตับ
ตับตับนี่ห้าแสน
Ờ.
โอ
โนตับ้ตับ
ตับตับ ตับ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 
อ่าโนตับตับบ่ไปตีหมอเลยพี่แก
ฮิ วเอา
พี่แกบอกว่าบ่ไปตีหมอผมบ่ไปตีหมอเลย
โอ้บ่ไปตีเด้อมอน่ะตีบ่เป็นโอ้ no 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 ตับตับ no ตับตับ no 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 หุ่นน่ะหุ่นน่ะโอ้ย
ไหน
โอเคเอาไปซูเปอร์มาร์เก็ตเพิ่นว่า
สิไปซูเปอร์มาร์เก็ตบอกให้พาไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปตับตับ
ห้าพันเพิ่นว่า ห้าพันเขาให้ไปเลยสองหมื่น ชื่อก็นั่งแท็กซี่เมื่อกี้
โอ้พี่น้องครับเจ้าข้อขาดเลยนี่ไม่ได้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 ปิดตัวบ่อยมากเลยสิ
เอามาท่องเที่ยวโอ้ย
โอ้ยไก่เฮาเนี่ย
กะลอกะลอเมืองกะลอดูนี่นี่
ไม่ได้ เป็นไก่บ่ได้เลยครับบ่ได้เลย
Clo clo Nghệ An clo
กะลอกะลอเฮียอ่าน
clo thân
โอ้หนาว ขนาดตอนนี้
thân thiện thân thiện
ดันเทียน
รถไฟฟ้าแล้วครับ
thân thiện mến khách.
ดัน เทียน อ่า
ภาษากัน
Việt Nam
เย็นเย็นเย็น หนาว
Việt Nam Lào anh em.
ยาว
โอ้ยบ่ได้หูภาษาเวียด้นามเลยครับภาษาเมื่อนี่เขาจะ
เย เออ
Đây có quầy bar.
โอเดโกไอ้บ้าโด
Ở đây có quầy bar không?
ไก่บ่ได้ดำแม่นแก่
Có
เจ้า
có
เมียไป
có có
ไป
có
ไปไหน
ไป ซูเปอร์มาร์เก็ตเย่เย่
เออซุปเปอร์มาร์เก็ตโอเค
บ่
có có.
โอ้เพิ่นบ่ร้านเหล้าเลย
พี่แกบอกร้านเราอ่ะ
ร้านเหล้า มีมีไปไปโอ้
ดังไปร้านเรา
โอ้โอ้เย่ เย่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  โอ้ hello hello how are you โอ้ยตอนนี้นะครับเรากำลังจะ กิจการสัตลบนบสามบัตโอ้โอ้โอ้ วิววิวหลบได้พอตู้เด้อโอ้ยตำดากได้เออ โอ้อันนี้คืองามได้แล้วเลย
โอ้ โอ้มีไฟครับ
โอ้งามงามงาม
บอกให้ไปหาซุปเปอร์มาร์เก็ตเมื่อดำไปพิมพ์บอกร้านเราเลย
โอ้แต่ละก็คักเต็นอยู่เด้อนะโอ้
เอา ไอ้
ฮัลโหล
สมมติว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ได้ไปวะเนี่ย
ไป
โอ้ซื้อขนมปังใส่ถุงผมไว้ก็ตอนนี้หาได้กินยากเหลือเกิน
ซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์มาร์เก็ต
โอ้นี่นี่
ซูเปอร์มาร์เก็ต
นี่ไงนี่ไง
ว้าวว้าวว้าวโอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตวินซูเปอร์มาร์เก็ต
อ๋อโอเค
ว้าว stop stop stop
โอเค ซุปเปอร์มาร์เก็ต
stop stop
ไปสำรวจซุปเปอร์มาร์เก็ตกันมาเนี่ย
โอเค โอ้ขี่ขึ้นเลยบ่โอ้ยแน่นอนโอ้ very good
หาได้กินซะก่อนครับ หมดแล้วซุปเปอร์มาร์เก็ต
อ่ะ โอเค รอหน่อย รอหน่อยเอาเป็นรถนี่นะซูเปอร์มาร์เก็ตอืม
โอ้ซุปเปอร์มาร์เก็ต
<coughs> แล้วครับซูเปอร์มาร์เก็ตฮะนี่ฮะ
เอ๊ะเรามาเบิ่งกันว่า
ซูเปอร์มาร์เก็ต
อันดับแรกที่มีสินค้าไทยครับวะ
มีบ่มี
เลเวียดนามเวียดนาม
เล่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 เวียดนามเล่เวียดนาม
เวียดนาม
โอเค
เวียด
เอาละฮะแล้วซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับสวัสดีครับ Xin chào hello how are you oh you beautiful oh whiskey and brandy oh Chivas and
ซุปเปอร์มาร์เก็ตซุปเปอร์มาร์เก็ตโอเค ไอ้กูเจอทองแล้วดีใจแล้วมันนะ
oh oh Red Bull Red Bull Red Bull Thailand Red Bull <laughs> Red Bull <coughs> how are you
Lào. Em ơi Lào.
I'm fine
Lào em ơi thằng Lào.
I'm good I'm good
Not not Lao
no no
Thailand Thailand not
Thailand
Đây là Việt.
Thailand
not Lao Thailand
Việt Nam.
Thailand Thailand
I'm Thailand
À, Thái Lan, Thái Lan.
I'm I'm Thailand not Lao
À,
I'm I'm from
not not Lao
Thái, Thái Lan, Thái Lan.
Thailand
Thailand
yeah
Thái Lan.
yeah
yeah
oh you beautiful <laughs> um
Beauty beautiful girl
beautiful girl
อ่ะ
in Vietnam ah
โอเค
oh what's this oh it's อีหยังเนี่ย
เบิ่งของ เบิ่งของ ไปไม่ให้ดำบอซื้อของเลย
โอ้ป้า ฮะซื้อของ
เดี๋ยวซื้อของก็ได้ใจเย็นขนมขนม
อ่ะอ่ะว่า เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อน
ครับเบิ่งสินค้า
โอ้แจ๋วเลย
ของบ้านเรามีไหม
เอาละครับมาที่เวียดนามนะครับเฮาก็จะได้มาเบิ่งกับร้านมินิมาร์ทนะครับ ว่าเขาจะขายอย่างแน่นะครับ เป็นร้าน มินิมาร์ทที่อยู่ใกล้ๆกับห้องพักเฮานะครับ อันนี้กับมินิมาร์ทที่กัน เป็นขายเครื่องขายของนะครับ นี่ฮะเฮาจะให้เบิ่งว่า นี่ ฟูซี่นี่นี่ภาษาไทยเลยเนี่ย Hello you นี่นี่นี่ Hello เคยลาว เคยลาวนี่ของไทย
โอ้ Made in Thailand ข้าวเกรียบกุ้ง
โอ้ yeah กุ้ง
โอ้
ฟูซิโอ้มีของไทยนำบัดนี้โอ้มีหมดเลยน่ะนี่นี่นี่ไต้หลานเนี่ยไต้หลานเนี่ย
โอ้ ไทยแลนด์มาหอดอยู่นี่ ไม่ระบอกสินค้าไทย
ไต้หลาน
ครับครับเอามาแล้วครับ
เขาเก็บกุ้งไต้หลานนี่ <laughs> ไต้หลานไต้หลานนี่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 ไต้หลาน อ่า อ่าเขาเอิ้นมาจากไหน เขาเก็บกุ้งเขาเก็บกุ้งอ่าเขาเก็บกุ้งเขาเห็นของไทยแล้วอ่ะ อ่ะโอเคก็มีของฟูจิอยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะกินอย่างนั้นกับท่าเบิ้งกันนะครับ เออบ่มีเครื่องดื่มอย่างเลย no beer oh beer
Uống bia.
no beer no no beer
Bia đây.
beer ไม่มีเลย โอ้เครื่องดื่มโอ้เจอแล้ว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 ว้าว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 โอ้ของที่ชอบนะฮะ
อ๋อ
ไส้งอน
ไส้งอนมา
ไส้งอนโอ้นี่ฮะซื้อกิน Hello เอ่อ Thank you am นะ Thank you am
สาวหัวแล้ว
<laughs> จะไม่รู้อะไรโอ้โอ้สุดยอดตุ๊กตาตุ๊กตาน่ารักมากอืมโอ้ยเอาได้
แปลว่าอย่างไร
ฮะ
ผู้สาวเขาหัวแปลว่าอย่าง
Thank you am แปลว่าหยัง
Anh yêu em á.
L
À. <laughs>
N N U M
Thank you, thank you.
โอเค โอเค you beautiful
เอออ๋อ
เออ you beautiful. What's your name?
My name is Trang.
ช่าง oh beautiful girl.
ช้างโอ้ ช้าง
And what's your name?
Um cakes.
Okay.
My name is Cakes Cakes Cakes. I'm from Thailand.
Take photo
อ่า
Thailand.
อ่ะ take photo
You know Thailand?
Take photo. <laughs>
you know Thailand
Thailand, you know?
Thailand, I know, I
Thailand
Thailand
know. Vietnam, Thailand, uh, best friend,
เวียดนาม Thailand same same
อ๋อ make friend โอเค
best friend.
same same.
Take photo โอเค one two three
แชะแชะแชะจะแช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 ะ
โอ
Have Have you ever been to
้
เคยไปเที่ยวประเทศไทยไหม
Thailand?
แหนม
นี่ what's this?
Nem, nem,
แนมแนม
โอ้
nem cua,
อ้าว
อ๋ออ๋อ
แหนม
nem cua.
อ๋ออ๋อ yeah
โอ้แหนมเหมือนกัน เลยโอเค
yes sir. เอ้ย what what's this?
ไทยแหนม แหนม
ไทยแหนม
This what's this?
same same
นี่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 
แหนม
what's this?
À,
แหนม
yeah.
Fish.
Thailand Thailand แหนม
Thái Lan có gỏi ngon, gỏi,
แหนม
อันนี้ปลาหรือหมู
gỏi,
ง่อย
ง่อยง่อยโอ้ง่อยง่อย
ง่อย ง่อย
gỏi Thái Lan is good.
ง่อย
ได้ good
good good.
เอาบ่หนังบ่เอาบ่ละ
บอกนะแนม
โอ
อุด้อุดอุดอุด
ผู้ไทยดำบ่อยากไปใส่แล้วมื้อนี้เฮ้ยไอ้
ฮัลโหลอุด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 เอ็งเอ็งอุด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 หรือเอ็งเอ็งนี่ฮะเอ็งเอ็งหรือเปล่าอุดอุดอุด pig pig
พริกพริก dog pig
How many?
Pigs and dog.
อ่า
no no
Made from
pig
Ah, pig, pig, pig.
pig
dog pig
Yes,
Pig นะ
อ๋อ
yes.
อ๋อ
No dog.
Pig.
จี
Dog นะ dog.
<laughs> อยากหยอกให้ซื้อนี่ละ
Thank you, thank you.
Được em ạ.
Uh, how much?
Ok, ok.
Em chuyển vô đâu đấy?
How much
โอ้ผู้สาวเกินว่าผู้สาวครับผู้บ่าวก็อยากหยอกวันนี้
total? <laughs> ย่อกันคนละภาษา เออเออย่อกันคนละภาษาโอ้
À,
thank you. No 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 thank you. โอ้ is
แม่ค้า
is dog นะ
แม่ค้าสาวเวียดนามครับผู้งามขนาดเลยพี่น้อง
ฮะ โอเค thank you. โอเคฮะ เรียบร้อยเขาได้ไส้กรอก
ไป
ไส้กรอกเนื้อเอ็งมา <laughs> ไอโยเอสเอ็ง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 
ok.
เอ็ง you eat you eat เอ็ง no eat เอ็งโอ้มากินเองเลย
นุ่น เอ็กเอ็ก
เอ็งเอ็งเอ็ง
พริกพริก พริก
<laughs> อันนี้เป็นไกด์เฮาฮะจะไปใส่
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว Where you go Where are you go
เออ
Hải sản.
อันกึมอันกึมอันกึมบอกท่านกินเขาวะกินเขาวก็กินแล้ว
Oh อันกึม no
No.
drink drink beer
Bia bia bia.
เดี๋ยว drink beer drink beer ตับตับตับ
Bia bia. Tạp tạp.
โอ้ no
ตับ
no no ตับตับ no drink
Ờ
อะ
beer ดิ้งเบียร์ โอ เค
à có bia.
เบียร์
drink beer you know
ลูกพี่เจ้าจะตับตับบ่ได้นี่คอขาดเลยพี่
โอเคฮะ ครับ
Không tập, không tập tạp.
No no
no no ตับตับ no ตับตับ
Không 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 tập tạp.
โอเค well I happy I happy
Bia bia bia, uống bia.
I happy อ่ากะลอกะลอ city กะลอ city เอ่อ
Cà lo bia, cà lo bia, Cà lo City.
เออบักละมัน
เอ่อ beautiful girl beautiful girl อะลอโอ้เขาสิหายเหรอ
Chào gái Cà lo.
ไปกิจการสตรบนบสามบาทมาดิพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาดิ
เขามีผัว เขามีผัวแล้ว เออเขาบอก
เนี่ยแท็กซงแท็กซี่
แล้วผัวเขา happy เลย ส่วนไป
เออไปไป
Bạc bạc đầu và áo em bạc thơ nắng
ดง เบา ดงใดดอดู
เฮ้ย
Hello Hello Hello
Ba thank you, chào gái Cà lo.
Xin chào xin chào xin chào xin chào
เอา
เอาละฮะโอ
ลงมาบ่เก่ามาเลย้
อันนี้ร้านมองเก้าบ่นี่
โอ้ยเขาเลยดิ
ไอ้บ่ไปได้มองเก้า
อย่าบอกนะไปยามาเก่า
เฮ้ย เฮ้ยบักอันนี้กูบ่ไปมองเก้าได้ หยุดเดี๋ยวนี้มึงอย่าเหลียวหยุดหยุดหยุดเลยไปเลยไป
วันเมื่อวัน
อันนี้มองเก้าได้นี่มองเก้าได้เนี่ย
อย่าบอกนะว่าวันอีกด้วย
นั่นก็กินมา <laughs> กี้กระนั่งแท็กซี่มา โอ้ อันนี้ก็ร้านแถวแถวเก้าเลย
ตายเลย
ใจคนไม่แน่นอน มันยกย้อนเหลือเกินนะใจ ใจอันไม่เท่าไร
ตอนนี้เริ่มสว่างสวัยแล้วนะครับ
แล้วเขาต้องร้องเพลง เดี๋ยวร้องเพลง
แสงเริ่มมดแล้วครับไฟสว่าง
ร้องเพลงลูกทุ่งได้ปะ
สว่างสวัยแล้ว เดี๋ยวร้านเออ
อายใส่เสื้อปุ๋ยแถมมาน้องลาบ่มีปัญญาไปซื้อของห้าง
กูให้ดำเซลซะแบบ
โอ้ มีอย่างอีน้อนี่น้อโอ้ซีฟู้ด
เอามาไปใหญ่
no no
Uống bia,
ฮะเบียร์
uống bia,
เบียร์เบียร์เบียร์
bia,
เบียร์
เอ๊ะ
bia kiểu Thái Lan, Thái Lan.
อ๋อ
เอ๊ะบา
Ba,
บาบาบาเบียร์
บา
ba,
บาเบียร์
บาเบียร์ยา
ba bia, ba ba ba.
บาเบียร์อ้า
ยายายา ยาโอเคบาเบียร์
โอ้ยพอตัวเนี่ย
โอเค thank you thank you กับเอ่อกำเอิญกำเอิญกำเอิญ
โอ้ thank you thank you กระเบินกระเบินบาเบียร์บาเบียร์
Ba bia.
บาเบียร์นี่บอกบาเบียร์
โอ้ยเอามาแต่ซีฟู้ดไปใหญ่
โอ้ย กินแต่ซีฟู้ดกันหลาย บาเบีย and ตับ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 
บอ
นะ
no no ตับตับตับ
<laughs> โอ้นี่ร้านครับ เอ้าหมวนหมวนกันครับมาหมวนกันอยู่
มวนมวนครับมวนซื้อโนเซล
หมวนซิโนเซลอยู่ก็เหรอ
เอากลับมามวนมวนกันนะครับบอกด้วยมวนมวนกันไปน้ำรายการ
<laughs> อันนี้ นี่นี่นี่ร้านนี้เขากินเนี่ย
อ่าคนละภาษาตากา
โอ้ย โอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บด้วยร้านนี้นะ
สื่อสารกันได้ครับต่างบอกด้วยมวนกันไปเพิ่นก็สนุกนะครับคนขับเพิ่นก็
<laughs> โอ้ไปแล้วไปละ
entertain นะครับ entertain
I happy you happy
สนุก อ่า enjoy
เออ ไป มีบ่เนาะประตูนี่เนาะ ยังไม่ได้จ่ายเงินอยู่
ตีแบทอะ
Hello
Hello.
Hello
Gái Việt, gái Việt, gái Việt.
ไลเวียดไลเวียด
โอ้ entertain ดีนะนี่ที่พานักท่อง
โอ้ good good good
เที่ยวไป enjoy อย่างเดียว entertain ที่พาไป่ตับตับ
อา
<laughs> ว่าแต่
<laughs>
ที่เส้นแบบ
อ่า stop stop โอเค
Sit up, sit up,
Sit up sit up
sit up.
ตับ
<laughs> Sit up
โอ้สำเนียงมันคือกัน
อุ้ย มีสอง Hello how are you
Hello, how are you?
how are you I love you how are you
Hello, how are you? Sit up.
อ่าโอ้ sit up เนี่ยมันเอา
Hát
เออ
sit up
Zalo.
น่าคักหลายบ่ได้โอ้ยโซเฟอร์เฮา
sit up เอา stop sit up โอ
นี่เนาะ
้
Sit up ใส่เนาะร้านซ้ายมือคืออย่างนี้เนี่ย
เอ๊ะนวด
เนี่ยตับตับ
บอ no no
no ตับ ตับ
no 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 no
no no no
no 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 no
no no โอ้สี่โมงไฟสี่โมงพร้อมเพิ่นว่าน่ะ
no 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 ไฟหล่อแม่งด่าตัวนี้ไฟหล่อแม่งเลย้
ตับตับโอ very good very good I like you โอ้คือ
โอ้ย
very good เนาะ
สิบ่ด่ามาบ่เนาะคลิปนี้เอาเบิ่งม่วนๆเด้อพี่น้องเด้อบ่ด่ามาเด้อคลิปนี้เด้อ
มาลามาเบิ่งกันสิละนี่ก็ล้อนี่เมืองก็ล้อ
เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเบิ่งม่วนๆครับ ธรรมดาเป็นเมืองท่องเที่ยวครับก็ต้องมีการ entertain แขก take care แขกนะครับ
คักคักคักเมืองนี่กะเงียบเลยจังน้อยกับบ่เป็นหยัง
อ่า
ไป โอ้โอ้ massage โอ้นวดโอ้ร้านนวดเป็นว่านี่โอ้
โอ้ no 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 no
โอ้ร้านนวด
no no
With and spa
okay no problem
spa spa thank you bye
Ờ,
let's go
ba, ba bia,
ฮะ
บาเบีย
บาเบีย
ba bia nhưng mà chưa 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 mở, chưa mở
โอ้นี่ เทค เทคโอ้ เจ้าเจ้าเจ้าเทค
อ๋อ
cửa, chưa mở ba bia,
เทคอันนี้พี่แขกพับ
โอ้เจ้ามาโอ้
chưa mở, chưa mở.
พับพับ
โอ้ตามตามท่าดาดัน
Ờ,
ท่า
bảy giờ, bảy giờ,
อ่า อ่า
bảy bảy giờ,
ไบเออร์
ờ bảy giờ,
ไบเออร์อ๋อนี่ท่าดาดันท่าดาดันทันทันดาดัน
ờ ờ ờ
ท่าดาดันไบเออร์ไบเออร์
ờ bảy bảy giờ,
สอง
สิบเจ็ด seven
bảy bảy bảy,
ไบเออร์
โมเมนต์โมเมนต์มันเวลาเวลาเปิดนะ
อ๋อ
เวลาเปิดนะ
ไบเออร์ไบ เออร์ไบเออร์โอเคโอเค
ờ ờ bảy giờ. Alo,
ทุ่มหนึ่งเจ็ดโมง
ทุ่มหนึ่งเลยสอง มือ
em đang chờ chắc à?
ตัวสองทุ่ม
เจ็ดเจ็ดโมง
Nha.
อ๋ออ๋อเจ็ดบ่อ๋อทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งอ๋อแมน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 
นี่นี่ เจ็ดเจ็ดเจ็ดนี่สกายคลับสกายคลับอ๋อ
อ๋อ อ๋อใบเยอะใบเยอะใบเยอะอ๋อ
โอเคโอเค
Bây giờ, bây giờ,
ทุ่มหนึ่ง
ไบเออร์ทันทันทาดาดันโอ้นี่เทคนะเพิ่นนำมาแนะนำเทคให้เฮา
อ๋อเทค
โอ
giờ à,
้
à,
Sky Cup
Ơi,
Sky Cup
uống bia,
เบียร์
uống bia,
เบียร์อง
องเบียร์
ăn ăn cơm.
โอ ăn cơm
อันเกิมอ๋อมีมีข้าวกิน
Ờ,
ด้วยอ๋อโอ
uống bia ăn cơm.
uống bia
โอเค
ăn ăn cơm
Uống bia ăn cơm.
พูดโนยอะไรอ่ะ
Không, đằng kia,
อันเนี้ย
đằng kia.
อันนี้คืออย่างนี้เป็นดังได้มั้งนี่เดี๋ยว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 ดูนี่
Đấy ạ.
เบิ่งมา
Không, không ngon, đằng kia,
ฮะ
đằng kia.
อุ้ยโอ้ยเอาเฮาสิเบิ่งร้านนี้ก่อนมันขายยังนี่
เอาละไปป้ายยาอีกแล้ว
<laughs> เป็นแต่หนังนี่แหละนะ
จิ้มจุ่ม
ชิวๆ
จิ้มจุ่ม
เอาบ่
เออ
เอากับซีฟู้ดก็แล้ว
บ่
โอแมนนะครับ
บ่แม่นนะฮะ
โอ้เป็นกับเขาอยู่ครับนี่
เขาอยู่แล้ว
ท่านนี่
คือบ่
คืออยู่
คือแล้ว
ไปไหนเนี่ยเพิ่นไปไหนเนี่ย
บ่บ่ไอ้เพิ่นเพิ่นจักเพิ่นเกือบพาสิเลาะก่อน
แขก สิพาหาทีมงานเพิ่นอย่างเดียวเลยนะ
เออ เออให้เพิ่นพาเลาะก่อน
ป้ายยาพาไปป้ายยาอย่างเดียว
มันเป็นธรรมดาเออเพิ่นสิหา
เขาธรรมดาเขาเป็นเขาสิพาแขกไปอันนี้ครับธรรมดาแล้วครับ
โอ้ยผมเมียนะครับ คู่กับ เอาไปไปแล้วสิแล้วเฮาก็สิมาร้านนี่แหละ กินข้าวกินข้าวแบบ
หนาว อากาศเย็นเนี่ย
อืม
โอ้ไว้กำเติมอย่างเดียว
ฮัลโหลโอ้โอ้จูบกันโอ้จูบกันโอ้ยเนาะ ผู้บ่าวผู้สาวจูบกันทึ่งเครื่องมอเตอร์ไซค์ โอ้ร้านสี่โมง อืมตับตับมันมาเนี่ย
สี่
โอ้ทางพุ่นนี่ยังอ่ะทางพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ
โอ้กันนั่นแหละตับตับอ่ะบ่ไปเออ
บ่ตับตับอ่ะ
เออ
บ่ไปบ่ไป
Chép chép chép.
Turn left turn left
Đi chép.
อ๋อดีเซฟโอ เค
Đi chép, đi chép.
ดีเซฟโอเค
Chép.
ว้าว
Chép.
ไปแล้วไปแล้วครับโอ้เมืองใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็เฮาก็ได้โซเฟอร์แบบโอ้โห มือนี้ละห้าพันมึงก็ขี่ได้ไกล <laughs> จ้างห้าพัน
หาพันมาแล้ว
แม่นบ่ล่ะ
หาพันมาสุภาพไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ
ค่าเดียวเออ
อันนี้กดมิเตอร์มันบ่นะแม่นมิเตอร์บ่นะ
เออมิเตอร์มิเตอร์
หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดศูนย์
โอ้หัวตัวไหนพัน แม่นบ่พันเจ็ดอ่ะหัวตัวไหนพันเจ็ดเนี่ยแม่นบ่
เออพันเจ็ดหมื่นเจ็ดล่ะหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ด
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นเจ็ดบ่
อืม
เออแล้วมาพันเจ็ดบ่แม่นเด้อ
เอาปล่อยไปปล่อยไปให้มันเขาขี่จะได้ให้ได้ขี่เล่นละ เอาเบิ่งเมืองโอ้มีแต่โรงแรมอะโรงแรมแบบโรงแรมห้างเลยแหละน้องเทิงอะโอ้หลังคาเฮียหมดเลย
โอ้
โอ้ยยัง
เอามีซ่อนน้อยๆพ่อมาเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอา
อืมเออมัส
นี่ มาสัตว์อุ้ยบอยร้านนวด
ว้า วอุ้ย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 โนโนอุ้ย
มาสัตว์มาสัตว์
อุ้ยอุ้ยอย่างนี้คือ
มาสัตว์ร้านนวดคาราโอเกะร้านนวด
คือเป็นตายานได้หรอวะเนี่ยเออคือล้างแท้พวกนี้น่ะเออ โอ้เป็นอย่างนอกพอดีเนาะ โอ้ โอ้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 
พามาสัตว์ครับมาดิ
โซกูด อะ
เฮ้ยเจ้าบอกไปร้านเบียร์เขาแล้ว
À, vào chép, vào chép.
ไป อียังเหรอเนี่ยโอ้ยพามาลานอย่าง โอ้ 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 เดี๋ยวเดี๋ยว โบแมน โบแมนละโบแมนละโอ้เบิ่งพามาลานยังท่านผู้กลับขึ้นรถเลย ไปไปถอยถอยถอยบ่คือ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 อันนี้ มันล้างๆอะไรบ่ฮู้นะเฮาบ่ฮู้อันนี้ก็คือ เออ
ไม่เหลือ
เออสามล้อเออ คนขับรถพาเฮามาอย่างสีเดียวเฮาออกดีกว่า no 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 ตับตับ no ตับตับ
รถผม
อ่ะมา let's go let's go
ข้อขาดครับพี่น้องครับ
no no no
โอเค
โอ้ยเจ้าสิพาค่อยมาอย่างมึงนี่ ประตูนี่เลยมากระดักกระดอได้อ้าว อืม
โอเคโอเค
good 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 bye bye
มันเป็นอะไร
Không massage.
โอเคธรรมชาติ let's go
ก็เป็น ก็เป็นห้องนั่งดื่มนี่แหละครับ
เป็นห้องแบบนั่งดื่มแล้วก็
แล้วก็มีอันผู้สาวเทคแค่
เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว คือเรามันวิเวกว่างเวงวิววิวยังไงกับบุฮู
พูดอ่ะโอ้
งามคือว่า
เบิ่งชุดหน่อยเบิ่งชุดเพิ่นด้วย
สุดเห็นสุดได้มาเดียวยังว่า
ฮะวะ
ยังบ่เห็นหน้าอยู่
แบบแบบ มันเป็นแบบวิเวกวิววิววับวับวืบวืบวับวับจังไดบุฮู
บ่บ่รู้กันบ่เคย มา
Vâng Vi.
บ่เคยมากัน
Vi. Hỏi em này.
มันก็เป็นเป็นขึ้นเหล้านะ
โอ้เป็นเหล้า
โอ้ beautiful girl hello
Thái Lan.
ตลาด I love you
โอ้ ผู้งามด้วยล่ะครับพี่น้องครับ
I love you
มาเที่ยวเด้อผู้ใดมักสายนี้ครับ
bye bye
เกอร์หล่อผู้น่ะทั้งในแห่งใส่ชุดอันแบบนั้นผู้ผู้แขก
บ่
ยังมีแขกลอยมาผู้เดียวอยู่เอาคอนแทคกับคนขับมาอยู่มาดิ
โอ้ พากูมาได้เด้อ โอ้ไปไปอันนี้
ไปเดี๋ยวข้อขาดด้วยดิ
ว่ามันเป็นการศึกษาและเรียนรู้
บอกได้เขาเขาถือว่าพี่น้องต้องขอบคุณพวกผมนะครับนี่
เออมา
พามา พามาเปิด อ่าทางให้เลยนะครับ
อ่า
ทางให้พี่น้องจากนั่งมาเดียวมาเลยนะครับ
โรงแรมข้างนี้ไง
อ่า
เคยเล่าโรงแรมแบบมันล้างเนาะตอนนี้ก็ปิด
hotel hotel
โฮสเทลเนาะแต่เขาก็สร้างเรื่อยๆอ่ะ
โอ้หนึ่งเก้าแปดหกตั้งแต่หนึ่งเก้าแปดหกคนน่ะทางอ่ะ
เออเขาก็สร้างเรื่อยๆอ่ะ
โอ้ย ซุ้มพี่ดุงเท่าแล้วท่านเนี่ยซุ้มนายกซุ้มมันบริเวณซุ้มพี่ดุงซุ้มทีมงาน
เอออันนี้ก็ไปใส่เนาะ
ผู้ไปเที่ยวแล้วผู้มาเที่ยว
เฮ้ยมึงสิพากูไปใส่อีบักกัน <laughs> ก็คือเรากันแลนให้แบบมิเตอร์มันผุงอะนะเอาไปแลนไปรถมีปัญญาแลนฮอตแซนกันแลนไป
ลอยหนึ่งแสน
ตอนนี้หมื่นเจ็ดละหมื่นเจ็ดอยู่ตอนนี้ไป
พวกแสนเจ็ดบอลูกพี่
โอ้แสนเจ็ดตีขี่สำนี้แสนเจ็ดกับโพดรถไฟฟ้าเนาะเออโอ้อันนี้คิงโรมันฮะคิงโรมันนี่นี่อาณาจักรคิงโรมัน
เขาบอกไปรักเสร็จ อ๋อนี่แค่รัก
โอ้
ลงขึ้นพัน
คิงโรมัน
เออ
แสนเจ็ดเลยพี่แก
เออ
ฮะเจ็ดดิเจ็ดบ่
ร้อยเจ็ดสิบบาท
เขาจะไปนั่งกินใส่ป่ะนี่ ร้านนั้นบ่
โอเค
Hello hello xin chào xin chào โอ้
เอาแข่งกัน
stop stop โอเค โอเค
Ok.
โอเคขนาด
อ่ะ
ต้นครับกัน
ลงมา
Ok.
ไปนั่งกินสุดท้ายกะมานั่งกินคือเก่าอยู่นี่เอาเอ่มโอ้โห Hello
Hello hello. À, Việt Nam uh, Thái Lan anh em.
Hello
มาไทยแลนด์เลยนะ
นี่
Phở
chicken
chưa gà, phở gà,
โอ้นี่แหละ
chicken โอ้
phở gà, phở gà,
อื ม
phở gà bà nhá. Ờ ờ phở gà.
อ๋อ โอเคโอเคนี่เลยครับ
Việt Nam Thái Lan anh em lấy rẻ nhá, lấy rẻ.
เป็นเฟ อร์บ่คือเฮาเด้ โอเค
Lấy rẻ.
<laughs> Thank you thank you
Rồi.
เอา
เอาเดี๋ยวเราได้ร้านเราวันนี้ครับโอ้จิตการสัตว์ลบนกสามบ้านกันไปเลยตอนนี้ปวดเยี่ยวมากเลย
ได้
หาเข้าห้องน้ำดีกว่าอยู่ใส่นอกบัดนี้
นี่นะเนี่ยนะ
อ่า sit down is it you have beer Saigon beer
À, Sài Gòn bia, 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 bia.
you have Saigon beer
Bia.
ไก่
Rồi, nửa Nam, nửa Hà Nội, nửa Bắc.
อ่ะซิมี
Phở bún bún phở
โอ้มีเพอ เพอ
เฟอเฟอ
phở bún
นี่
bánh mì nữa,
นี่นี่
một việc bánh mì,
เฟอเฟอ
phở gà phở gà
เฟอเฟอก้าเฟอ ก้าเออเฟอก้าเฟอ
phở gà
เพอกา
ก้าคือเฟอไก่ครับ
ตัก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 
gà gà
เฟอก้าเฟอก้าแล้วก็เอานี่เอา
โอ้ดิ
นี่ครับ
à, có có bánh
นี่
เอานี่เอานี่
mì nữa,
เนี่ย
โอเค
ăn bánh mì không, bánh mì không?
อืมนี่
Vừa nhang số bạn được tí số à?
อันนี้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 นี่
Mô có có bánh mất nước ba mô,
เออ
ba có bánh mất nước không?
มันคืออะไรไม่รู้นะฮะ
อันนั้นเป็นเป็นเป็นอันนั้นอันนั้นเป็นจุ่มจีนครับเป็นเชชวนครับเป็นเชชวน
เดี๋ยวสร้างๆไป อ๋อจุ่มจีนบ่โอ้โอเคโอเค
ไก่ชวนเอาเบียร์โอเค
โอเค
Đấy ai?
เอาเดี๋ยว
Ok.
นี่
Đồ làm nữa đó ba đây nè, đủ
นี่ นี่นี่นี่
lươn à,
อ่ะหนึ่ง
phở lươn à,
เผื่อเอออันนี้นะ
đủ thứ rồi đó mới nó có chia biệt đấy.
ปั่น เขาจี้เขาจี้เขาจี้
นี่เนี่ยนี่เนี่ยหนึ่ง one
Lươn này, lươn này, lươn này,
อ๋อ
lươn này,
โอเคอืม อันหนึ่งหนึ่ง
phở lươn nào ông ông đầu tay,
คือยังกระบุหู
phở gà lộn lươn,
นะ
คือกากเชชวนเนี่ย
คือฮะ
Gà lùn lươn mù lươn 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 mà gà
เป็นเพ อ
เชชวนที่มันปิ้นเฮ็ด
là gà.
บ่
อ่ะ
thằng ăn chị cả ca.
เอาเอา เอาเอา
เออเอา
เอาเอาเอาโอเคฮะมาวุ่นวายตีลังกาสัตลบนบสามบาทสุดท้ายเขากลับมาอยู่นี่โอ้ยยอมครับโซเฟอร์หันซาเฮามือนี้เอา thank you หลายๆ
เอา
กำเอิญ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 นี่อันนี้คือเอี้ยนก็คือปลาไหล
ซุป
ซุปปลาไหลนี่เขากินยังสินี่มามามากินให้เบิ้งนี่ครับนี่กินให้เบิ้งเออนี่ฮะตักขึ้นมาเนี่ยเคยเล่าโอ้โหสุดยอดนี่ครับผู้ครับครับเดี๋ยวเบิ้งเด้อครับเด้อ
โอ้โอ้
โอ้มาอีกแล้วนี่เฟอ
เออ
เฟอ
มา
นี่ฮะเอี้ยนนะฮะกินกับขนมปังครับท่านผู้กำครับ
เอา มา
อืม
ซุป
อืม
น้ำซุปเอียน
น้ำซุปเอี้ยนกินกับขนมปัง
ใส่กับขนมปัง น้ำปังปิ้ง
ฝรั่งเศสปนกับเวียดนาม
เนือนอืม
ปนกับลาวนิดๆแล้วก็ไทยนิดๆอืม
รสชาติ
ถัดแซ่บครับคล้ายๆแกงกะหรี่ <laughs> คล้ายๆแกงกะหรี่เลยฮะอืม นะฮะเคยเล่าเนี่ย โอ้คล้ายแกงกะหรี่อ่ะขนมปัง
เอาวันทูที่หนึ่งสองสาม
ว้าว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 
อ่ะ
อืม
โอเคกำมือนกำ
ยอด
โอเคกำเมิน
มือน
กำเอิญกำเอิญเนี่ย ขนมปังนะเออรสชาติดีฮะเป็นเอี้ยนฮะเนี่ย เป็นปลาไหลครับเนี่ย เคยเล่าปลาไหล
มาเบิ่งเมนู
เออปลาไหล
ที่ เวียดนามนะครับ
อืม
ซุปอะไรซุปอะไรเนี่ยน้ำซุป
เบิ่งดูนี่เขาจีปาเตะนะครับนี่
อืม
งอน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 
จีปาเตะ สปปลาวนะครับ
อืม
นี่
งอนมาก
เพิ่นเอาไปจีหอมๆมากินครับอันนี้เป็น
อืม
โอ้ thank you นี่
ปลาไหลมาสั่นเอี้ยนเนี่ยพูดอะ
เอา
อันนี้ยังเนี่ย
เอี้ยนครับเอา ดอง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 
Tối tối.
ดอน
ดองบักกระเทียมดอง
กระเทียมดอง
โอ้ อืม
นี่
อืม
ลองเบิ่งดิเป็นเท่าใด
เป็นไง
พูด
น่ะ
ว้าวว้าวว้าว
โอ้โห เอาขนมปังฝรั่งฝรั่งมาจิ้ม กับน้ำมานี่เป็นเอียนนะครับโอ้
ไหน ไม่ไหนเคยเล่านี่เอียนเอียนอีหลีเลยเนี่ยเอียน
ไก่เย็นดีเลยล่ะ
เข้ากัน เข้ากันเจอ
อืม
นี่ตัวขนมปังเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเอานี้ แยกออกมาตักแยกออกมา อันนี้กระเทียมดองครับขออนุญาตเบิร์ดโถแน่นอนมือนี้ <laughs> เจอเสี้ยนกระเทียมครับโอ้ที่
มากระเทียมอีกแล้วเจ้
ไหนมาลองมา
พ่อได้ กินบักเครื่องกิโลก็ได้ได้กระเทียมนี่สิเนี่ย
ชิมมันเลย
เอาละครับวันนี้ก็
หลังจากเขาขี่
อืม
บ่เป็น
รถไฟป่าเพิ่นพาไปทั่วทั่วยังสนุกสนานเลยเมื่อกี้นี่บ่ได้ถ่ายคลิปนะเพิ่น
เออ
สนุกสนานหลาย
ครับ
จินตนาการสัตว์ลบ
โดยเฉพาะผู้ได้ดำ
เออพาไปสองพร้อม
กลับมา กินบัดนี้กิน เมนูหลักๆเลยนี่
ครับเนี่ย
ซุปเอียนปะนะป้าด
อืม
เอาเอา
เคยเล่าพุ่นน่ะ
ซุปเอี้ยนเนี่ยสุดยอดเลยอ่ะ
หางหางหางเอียนครับกินก็ขนมปัง
เออพุ่นน่ะ เออ
อืม
กินกับขนมปังอันนี้นี่
อืมอืม
อืม
นี่มันกับแกมเลยตัวเนี่ย
อืม อืม
แม่นบ่
โอ้มาร้านเจ้าเลยอ่ะ
เข้ากันเล่นบ่
อืมอืม
อ่า
นี่ต้องหากินแบบนี้
อืมอืมอืม
หาเรียกเอ้าเชื่อ
ส่วนท่านนี่เป็นเฟอครับเฟอคือก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮาน่ะคล้ายๆ
เออกระเทียมมันเข้ากัน
อืมใส่เงิน
เอา ลองเบิ่งลองเบิ่งเฟอ เป็นจังไดเฟออันเวียดนาม
บ๊ายบายบ๊ายบาย see you see you next tomorrow nice to meet you
นะชิมเบิ่งมาเนี่ย
โอเคแซ่บ
ไปแล้วครับโซเฟอร์เฮาครับโอ้โคตรแจ๋วเลยเพื่อนนี่
แต่ว่านี่แซ่บ
อืมแซ่บ
บาย
ขนมปัง กินกับอันนี้เข้ากันเลยครับ เนี่ยเนี่ยแซ่บ
เอาละครับนี่แหละครับเฝอเวียดนามแท้ๆเฮามากินอยู่ติดทะเลเลยฮะ
เฝอของแท้ครับครับ เฝอ original เฝอต้นตำรับครับต้นตำรับของเฝอต้องอยู่ที่เวียดนาม
ติดทะเล ต้นตำรับของเฝออะนี่แหละเส้นเฝอเส้นอย่างร้านก็เป็นร้านประมาณ local local บานๆนะฮะ มาแล้วเจ้าของก็
อืม
น่าฮักเป็นแต่พักแต่แพงแต่เหมาะแต่แม่ thank you กำเอิญกำเอิญนี่กำเอิญกำเอิญฮ้อนๆเลยเล่าสีเอิญฮ้อนๆมาแล้วยังสิ
จำเลย
จำเลยอะคล้ายๆแกงกะหรี่
เข้ากัน
อืมแม่นแม่น
เออคล้ายๆแกงกะหรี่เนาะเออแต่เขาไม่ได้กินสิเด้
แซ่บ
เขากินอะไร
มูฮูกัน
เขาเขาเห็นเขาก็จำเหมือนกัน
เขาขนมปังจำกันบ่
จำกันจำกัน
ครับ
โอ้แสดงว่าจริงๆเนาะ
มันเป็นเมนูเขา
อืมโอ้สมพ่อ อืม
อืม
โอ้แซ่บอ่ะ
เออจำมา รสชาติเข้ากันมันจะมีความมันของมัน
แซ่บแซ่บแซ่บความหอมของ
หอม มันหอมเนยหอมเนยเลย
เนยความหอมของเออ
กินแต่มันแบบว่าเหมือนขาดอีหยังสักอย่างหนึ่งครับ
มันต้องมีจังสีคล้ายๆคล้ายๆอาหารอินเดีย
คันกินแต่หน้ามัน อืม
เอออันนี้เป็นอาหารเวียด ลองครับต้องมาลองดูนะครับที่ เอ่อ
อาหารเวียดนามยามแลงเฮาเอา
เมืองอะไรนะ กะลอเมืองกะลอกะลอนะครับ
กะลอเกือเหรอ
ปังปิ้งปังปิ้งปังปิ้งเนี่ย
กะหลอนะฮะแขวงเงี้ยอาน
ถ้าถ้าเนย
แขวงเงี้ยอานประเทศเวียดนามนะฮะจังหวัดจังหวัดเงี้ยอาน
แนวกลับมันครับน้ำซุป
เอาละครับ
ซุปปลาไหลเด้อพี่น้องเนี่ยโอ้ยบ่เนี่ย
ซิมเบิงเดอร์พูดอะ
จะเข้ากันซะหน่อย
อยู่ข้างๆกับโรงแรมอันนี้ก็เป็นโรงแรม
เข้ากันเล่น ปลาไหลเวียดนาม